เรามาเริ่มต้นเรื่องที่อาจจะโหดๆหน่อยครับท่านผู้ชมฮะ อย่างเรื่องที่ผมต้องใช้คำว่ามันสยองเหลือเกิน3 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจที่บางละมุงพัทยาชลบุรี รับแจ้งเหตุอ้างว่ามีพลเมืองดีนำเด็กชายที่มีอาการชักมาส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต แต่โรงพยาบาลพบร่องรอยการร่วมเพศที่รูทวาร ไปถึงห้องฉุกเฉินพบเด็กชายคนหนึ่งอายุแค่2 ขวบ อยู่ในสภาพซึ่ง ไม่สวมเสื้อผ้าเสียชีวิต ร่างกายมีรอยแผลจากการถูกฟันเนี่ยท่านผู้ชมกัดหลายแห่ง ที่รูทวารพบร่องรอยการร่วมเพศจนฉีกขาดเด็ก2 ขวบนะฮะเด็กผู้ชายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังมีคราบอสุจิด้วย แพทย์ได้รับแจ้งว่ามีสาวประเภท2ให้การว่าเป็นแม่เลี้ยง นำร่างมาส่งในสภาพที่แน่นิ่งไปแล้วไม่สวมเสื้อผ้า แจ้งกับโรงพยาบาลว่าเธอเด็กมีอาการชักเกร็ง ให้โรงพยาบาลช่วยด้วย ปรากฏว่าเด็กเสียชีวิตก่อน มาถึงโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
ตรวจสอบตามร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยว่าแม่เลี้ยงซึ่งความเป็นจริงเป็นสาวประเภท2ชื่อนายพรชัยพรหมศรีจันทร์ สงสัยว่าแม่เลี้ยงเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่าคุณภาสิทธิ์
นายพรชัยพรหมศรีจันทร์นั้นอายุ 34 ปีเป็นแม่เลี้ยงสาวประเภท 2 นะครับ เธอให้การปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้ลงมือหรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องแต่อย่างใด เธอให้การบอกว่าในเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับน้องอายุ 2 ขวบเนี่ยเกิดอาการชักเกร็ง ก็เลยต้องรีบนำตัวมาส่งโรงพยาบาลบางละมุง ส่วนร่องรอยบาดแผลนั้นเกิดขึ้นมาก่อนที่จะมาอยู่กับตนเองนะครับคุณพรชัยแม่เลี้ยงสาวประเภท2เนี่ยให้การเพิ่มเติมแล้วก็แสดงหลักฐานต่างๆบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลของน้องคนนี้ให้มาเป็นลูกของตนเองเพราะว่าได้ไปขอลูกมาจากคนที่รู้จักกันเนี่ยนะครับแล้วก็ขอมาเป็นบุตรบุญธรรมก็เลยทำการเปลี่ยนนามสกุลมาเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ก็บอกชื่อบอกแซ่พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำจริงๆตำรวจนำตัวไปสอบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะขณะที่ส่งร่างของเด็กไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชเพื่อชันสูตรหาสาเหตุ ซึ่งความจริงก็คงไม่ยากนักนะฮะถ้าไปตรวจเรื่องของคราบอสุจิ
ใช่ครับตอนนี้กำลังรอผลของคราบอสุจิว่าจะตรงกับของนายพรชัยหรือไม่นะครับ
แต่ทางฝั่งพรชัยกับญาติๆก็บอกว่าเด็กมีอาการชักแล้วก็แสดงลักษณะอย่างที่เห็น เธอบอกว่าเธอกลับมาเด็กอยู่ในสภาพนั้นแล้วมีอาการชักไม่ได้ทำอย่างที่ว่า
เธอปฏิเสธเสียงแข็งนะครับอย่างที่เห็นในภาพ
คือเรื่องนี้เนี่ย ยังไงก็โหดเหี้ยมแน่ๆถ้าสาวประเภท2คนนี้ไม่ได้ทำเนี่ยก็ทำให้นึกถึงละครที่กำลังจะ on air ช่อง 3 ตอนบ่าย